เราเป็นตกขาวนะคะ ปวดมดลูกประจำเดือนมาเนี่ยค่ะโอ้มันมันทรมานมากๆ เหมือนมีกรรไกรมาตัดเลยก็ว่าได้ค่ะตรงนี้ สวัสดีค่ะโรสรจนาบุญสวนค่ะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปีป่วยเป็นเนื้องอกนะคะ มีจำนวนทั้งหมด สาม ก้อนและซีสต์หนึ่งก้อนค่ะ มีขนาดก้อนละ สอง เซนค่ะ ก็คือรถมีอาการปวดแบบทรมานมากๆเลยนะคะ ปวดจนเหมือนเราเนื้อเราจะฉีกอะค่ะนะคะ ตอนนั้นรถก็จะไปตรวจสุขภาพนะคะ ประจำปีทีนี้มันมีอาการเกิดขึ้นมาก่อน ปรากฏว่าคุณหมอตรวจเจอนะคะ เนื้องอกเราสามก้อน และก็ซีสต์หนึ่งก้อนนะคะ มีขนาดก้อนละสองเซนนะคะ คุณหมอแนะนำแค่ว่า ให้เราตรวจติดตามอาการทุกสามเดือนและหกเดือนค่ะ หรือถ้าเราไม่อยากมีบุตร คุณหมอก็แนะนำให้ผ่าตัดเราผู้หญิงอะค่ะ ถ้าเราผ่าตัดมดลูกทิ้งแล้ว นั่นหมายถึงว่าสุขภาพของเราแย่แน่นอน จะมีโรคแทรกซ้อนต่างๆตามมาได้เยอะค่ะ ทีนี้ลดวางแนวทางในการดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง โดยที่ลดไปหาข้อมูลใน Google นะคะ รวมถึง Facebook นะคะ ตามโซเชียลต่างๆ และรถก็ได้ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่สกัดมาจากธรรมชาติละอองเกสรดอกไม้ พอเราได้ศึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลองมาเปิดใจทานรักษาอาการดูนะคะะตอนนั้นรถได้สั่งมาหนึ่งกระปุกนะคะ ก็ลองทานดูปรากฏว่าอาการที่เจ็บป่วยอะค่ะ จากที่เรามีปัญหาเรื่องของประจำเดือนมาเนี่ยค่ะโอ้มันมันทรมานมากๆเลยค่ะ มันเหมือนมีกรรไกรมาตัดเลยก็ว่าได้ค่ะ ตรงนี้รถก็ทานไปได้แค่สามวัน อาการปวดต่างๆอะค่ะ มันดีขึ้นเยอะมากๆเลย หลังจากนั้นเราก็ทานต่อเนื่องอีกค่ะ ไปประมาณหมดไปหนึ่งกระปุกแล้วค่ะ เรารู้สึกว่าอาการเราดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอทานไปสามเดือนนะคะ มันเห็นผลอย่างชัดเจน แล้วเราก็ไปอัลตราซาวด์กับคุณหมออีกครั้งหนึ่งค่ะ ปรากฏว่าในเดือนที่สี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกนะคะสามก้อนก้อนละสองเซนหรือซีสต์ค่ะ อีกหนึ่งก้อน มันก็ยุบแค่สี่เดือนเท่านั้น คุณหมอเนี่ยเขาไม่ได้ให้ยาอะไรลดมาทานเลยนะคะ นอกจากให้หนึ่งให้ลดผ่าตัด หรือสองให้ลดติดตามอาการเท่านั้นค่ะ ผู้หญิงที่เป็นเนื้องอกทุกคนนะคะ หรือทุกคนอะที่มีปัญหาตรงเนี้ยรถมั่นใจเลยว่าทุกท่านเนี่ยคือมีอาการที่เจ็บปวดเหมือนรถทุกคนค่ะ อยากให้ทุกคนทานป้องกันไว้ดีกว่านะคะ ถ้าเราเป็นแล้วมันจะแก้ไม่ทัน ผลสุดท้ายอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุของการเกิดเป็นโรคมะเร็งหรือสภาวะแทรกซ้อนโรคอื่นๆนั่นเองค่ะ